นี่จัดงัวงามมาฝากพี่น้องอีกแล้วครับห้อยเอกสวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม ได้หยังมาแล้วครับนี่
สาวน้อยครับ
<coughs> นางน้อย
ครับสาวน้อย9 เดือนครับ
9 เดือน
ครับผม
ลูกหยังครับแดงยังครึ่ง
มันเป็นลูกKF31ครับ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดใบไหครับ
ลูกKF31
ครับ
ของแท้ครับตรงมี
ครับ
ดังๆจังหน่อย <laughs> เขาว่าลูกKF31
ครับผม ดังปานพอเลยเหรอครับตัวนี้ครับ
ครับ <coughs> แผ่นหลังสุดยอดครับตัวนี้
มาไหมครับ
เป๋เลียดเลยพี่น้องปานแผ่นแป้นสองแผ่นโหลดอยู่ข้างหลังพุ่นเนี่ย เพิ่ง9 เดือนนะครับเนาะ
9 เดือนครับ
<coughs> คักแต่พี่น้อง เหลื่อมมองมองหนาตึ๊บ ตอนนี้เอกสารเพิ่นยังบ่ครับ
เอกสารมีครับ
ยังเกาะ
เพิ่นเฮ็ดไหครับ
เจ้าของเก่าเพิ่นว่าหาย
ครับ เอกสารเพิ่นเฮ็ดไห
9 เดือนสูงเท่าไหร่ครับตอนนี้
ประมาณ125นี่นะครับ
125บวกลบนะครับเนาะ
บวกลบครับ
ครับ หนาตึ๊บครับ หางจับดีพี่น้อง ท้าย ม้วนมึงครึ่ง
ไปไงครับ
เอาหางไง เปิดเท่าไหร่ครับนางน้อยลูก31
เปิดไว้27,000ครับ
27
ครับผม
เอาผู้ใดอยากได้เขาไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกอ่ะผมถอยออกมาไกลๆรับตัวยาวเด้อพี่น้องตัวนี้
ยาวครับ หายาวครับ
ยาวอาลาดเลยพี่น้อง สูงใหญ่ได้อีกหลายแล้วครับนี่เพิ่ง9 เดือนตอนนี้
ครับผม
ใส่เมาครับงัวงาม ซาวเท่าไหร่ก็ล่ะ
27ครับ
27
ครับผม
อ่ะมีตัวเดียวป่ะครับมื้อนี้
ครับมีตัวเดียวครับ
อ่ะเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทร 080
080
609
609
0793
0793
ครับผม ห้อยเอกครับ
ห้อยเอกสว่างแดนดินเนาะ
ครับผม
ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับห้อยเอก
ครับผม
มักสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ครับพี่น้อง
ครับ
จัดงองามฝากพี่น้องคือเก่าครับห้อยเอก เอาผู้ใดให้ผม หา <coughs> พ่อพันธุ์ดูพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ห้อย
36,500ครับ
36,500
เบิ้งไข่มันหรอครับนี่ นิสัยดีครับงัวของกะปีหน่อยๆไข่มันท่านละลงอยู่นี่
ปีจักเดือนเนาะอายุเพิ่น
มันจำไม่ได้หรอกครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
145
145บวก แข้งขาดีเนาะครับเนาะบ่มีคอสิง
แข้งขาดีครับ บ่มีคอสิงคอหยังครับ
ครับ ฮู้จักพ่อเพิ่นบ่ครับตัวนี้
นิสัยดี ลูกKF31ใบมันเฮียแล้ว
ลูก เจ้า31แต่ว่าเอกสารหายแล้วเนาะบ่มี
มันได้จำไม่ได้
ครับ หูเนาะครับเนาะนี่
หูครับเสื่อง
เชื่อง อ่ะโบสครบเครื่องพี่น้อง แผ่นหลังดีอยู่พี่น้องแผ่นหลังนี่ใช้ได้อยู่
หลังดีครับ
ครับ ตรงดี <coughs> เปิดอยู่เท่าไหร่ก่อนครับ
36,500ครับ
36,500ก็คู่ได้ต่อได้นะครับเนาะ นี่ตัวเดียวป่ะ
เหลือตัวเดียวครับเอามา3ตัวขายเบิดแล้วครับ
ห้อยบน ขายดีพี่น้องมาแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ ครับยังตัวหนึ่งตัวนั้นจ่อย
อ่ะเบอร์โทรครับผม
085
085
643
ยังเกาะ
643
085643
5887
5887
ห้อยวน
หอยวนวาลิศเนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆหอยวนครับผม แข้งขาเป็นไงครับ ข้อขาดีตัวนี้
แข้งขาดีครับ
ครับ เล็บงามครับ
เล็บก็งามครับ
ครับผม ฝากพี่น้องไว้ครับผม ลูก KF31 อนาคตพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง เงาหางไงครับตัวนี้
เงาหางไงครับ
ครับ
มือหมดแล้วครับ
เงาหางกลมบุรูดครับพี่น้อง
เป๊ะเลยเปียก
หางยาวครับ อ่ะ ฝากพี่น้องครับผม โอ้ สุดยอดครับบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สนามโคกเจริญครับพี่น้อง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ วันเสาร์ครับมื้อนี้ มาสวยๆ มาสวยๆ กับหมานขนาด
ครับ ครับ
วันเสาร์ที่ 6 ครับ มกราคม 2567 ครับพี่น้อง อ่ะ สวัสดีปีใหม่ครับ ฮอยัน ครับผม ได้แม่ม่านมาบัดนี้
ครับผม
แม่ใหญ่นี่เนาะ
ครับ แม่นี่แม่เดียว ม่านสิเข้า 5 เดือนแล้วเด้อครับตัวนี้ 4 เดือนกว่า
ประกันบ่ ม่านสิเข้า 5 เดือน
ประกันครับ สม ประกันได้เลย
ใส่หยังมาเนาะ
ตัวครับ สม
สมตัว 5 เดือนประกันครับพี่น้อง
บ่ถึง 5 เดือนคักหรอกครับ 4 เดือน
4 กว่าเนาะ 4 เดือนกว่า ไอ้ลูกแรกหรือลูกสองครับตัวนี้
ลูกสองครับ
ลูกที่สองเนาะ ครับ ใหญ่เลิกครับ สูง 145 น่าจะได้อยู่พี่น้อง
45 ได้อยู่ครับ
ครับ
หนังย่นดี
แข้งขาดีเนาะ
ครับผม
แบบนี้ กันตำหนิให้ประกันม่านให้
ครับ
อ๋อ ให้บักไงครับพี่น้อง เครื่องติดอมจักหน่อย เปิดเท่าไหร่ครับพ่อยัน
เปิดไว้ 35,500
35,500 เอาได้แม่ประกันมัน
ครับ ต่อได้จักหน่อย
คุยกันได้จักหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะ มีตัวเดียวป่ะครับมื้อนี้
มีตัวเดียวครับ
อ่ะ เบอร์โทรครับ
087
087
860
860
7727
7727
ครับ พ่อสายัน
พ่อสายันสว่างแดนดินเนาะ
ครับ
อ๋อ ขอบคุณหลายๆครับผม น้อยๆเนี่ยบ่แม่นบ่
บ่แม่นครับ
ครับผม โอ้ สายดำเนี่ยของไผเนาะ ไปเลย สายดำของไผเลย
ของผม ของผมพุ่นน่ะ
โอ้ ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
ขึ้นคือว่างัวแดง งัวแดง
เมื่อคืนคือว่างัวแดง ไปซื้อกลางคืนบ่ มันออกแดงบ่
แย่งไฟเบิ่งมันสีแดงจึ่งครึ่งใช่ไหม
ครับ
30,000 กว่า
เปิดเท่าไหร่ก่อน
เปิด 37,000
37
ครับ
ลูกตัวผู้เพิ่นนี่เป็นลูกที่ใดล่ะครับนี่
ลูกที่สอง
ลูกที่สอง
แม่น
150 น่าจะได้อยู่ทั้งสูงแม่เพิ่นนี่ครับ หางสุดยอดครับ เอ้า ผู้ใดมักสายดำครับพี่น้อง ท้องว่างเนาะครับแม่
ท้องว่าง ท้องว่าง
ครับ ลูกตัวผู้ได้อีกเดือนนะครับเนี่ยตัวผู้พอดี
ลูกได้ ประมาณ4 เดือน
4-5 เดือนนะครับเนาะประมาณนี้ เปิดที่เท่าไหร่ก่อนล่ะ
37
37ต่อได้นะครับเนาะ
ต่อได้ส่งได้
ครับ
ส่ง
377
ครับ
ครับอ่ะเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทร062
062
11
11
74807
74807
100 โลส่งฟรี
100 กิโลส่งฟรีห้อยไร่สว่างแดนดินอ๋อขอบคุณครับผม
ครับ ครับครับ
อ๋อผู้ใดหาสายดำอยากได้สายดำเข้าไป ประดับคอกอยู่พี่น้อง เนื้อตัวกาใส่ได้อยู่พี่น้อง พี่ดีอยู่ เหลื่อมๆอยู่ครับนี่ ครับ
โอเค ลงแม่นั่นเนี่ยผมเนี่ยน่ะมันถือกัน
เป็น
แม่ลูก17,500ครับ
โคมลูกโต
ลูกตัวผู้ครับ
ผู้17,500บ่
แม่นครับ
ลูกแรกบ่ครับนี่
ลูกแรกแม่
17,500มองเอาหรือมองต่อได้อยู่ครับนี่
ต่อได้จักน้อยนะครับ
เดี๋ยวจักหน่อยอยู่เนาะ
ครับ
ลูกตัวผู้แม่สูงอยู่ประมาณ126ประมาณนี้แหละพี่น้องเครื่องอมครับ ลูกตัวผู้แดงๆครับติดด่างจักหน่อย17,500ว่าซั่นเพิ่นว่า มันเป็นตะเลี่ยงครับ ราคาช่วงนี้ อันนี้แม่นบ่
นี่แม่นครับ
นางน้อยเท่าใดล่ะครับมุมๆ
นั่งหน่อยนี่12,500
12,500สูงก็สิประมาณ115บวกครับ คมนั่นแม่นบ่ครับคมนั่น
แม่นแม่ลูกครับนี่
ลูกตัวผู้หรือตัวแม่
ลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียเท่าใดครับคมลูกตัวแม่นี่
ผมนี่เช่า4,500ครับ
24,500กะต่อได้คือกันเนาะ
ต่อได้ครับต่อได้
อ่ะเบอร์โทรครับผม
โทร081
081
769
769
0308
0308
ครับ
ห้อยลิ้นหนองหานเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณหลายครับ
พ่อใหญ่เพิ่นมาอันตองหัวห้อยลิ้นบ่ครับ
แม่นต้องหัวเราเนี่ยผมไปส่งแม่
โอ้
เจริญจีว่า ฮะ เอาไปทางไหนเรา
เพิ่นอยู่ไสล่ะครับนี่
เราว่าอยู่คำเจริญเนี่ยผมไปส่งน้ำมา
ครับ ห้อยไม้ครับพี่น้องเปิดมาปี
ไล่นะไม่กี่โมงยัง
67สวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่ปี67ได้โคมลูกโตแม่เนาะมาฝากพี่น้อง แดงจึงครึ่งครับทั้งแม่ทั้งลูกลูกแรกบ่ครับนี่หรือลูกสอง ลูกแรกลูกตัวเมีย เครื่องดำครับสูงกว่าประมาณ120ลูกคนนี้ แม่เป็นจังไดครับตอนนี้
แม่เขาจะได้เดือนกว่า
สมแล้วเนาะ
ครับสมตัวนี่
สมตัวเดือนกว่า สูงก็สิประมาณ135บวกครับ137ประมาณนี้แหละ
เนี่ยมันรถ104อยู่
ฮะ
เนี่ยมันรถ104อยู่
เกือบ104บ่
คิดว่า104กันอยู่
ครับ
ห้องสิวันแล้วล่ะมันเสื่องแล้ว
หางยาวดีพี่น้องเครื่องดำ ลูกตัวเมีย <coughs> สมตัวประมาณเดือนกว่าบัดนี้ เปิดเท่าไรครับคมลูกตัวแม่
เปิดไป40,000
40,000
ครับเปิดไป40,000
กะจังต่อเอานะครับเนาะ
ครับต่อได้หลายบาทอยู่ดอก
ต่อได้หลายพัน
หลักพันอยู่ ครับหลัก
ครับผม
เติมได้ละต่อได้หลักพันนั่น
<laughs> ห้อยไม้เพิ่นกระซิบมาครับต่อได้หลายเติบอยู่สั่นเอามาต่อเอาครับลูกตัวแม่เพิ่นสมตัวไว้เดือนกว่า เอาแล้วก็ทั้งนั้นบ่
ครับแม่หัวโล้น
แม่หัวโล้น ตัวนี้เป็นจังไดครับแม่นี่
อีนี่ได้2
สถานะ
เดือนกับ10 กว่ามื้อแล้ว
2 เดือนกับ10กว่ามื้อ
กับเกือบกี่เดือนครึ่งแล้วเกือบไป2 เดือนครึ่งแล้วล่ะ
โล้น
ต้นธรรมศาสตร์
ธรรมชาติเนาะครับเนาะตัวนี้ลูกที่ใดครับในท้องเพิ่น
ลูกที่สาม
ลูกที่สาม สูงก็สิประมาณ140บวกอยู่ครับ145ตัวนี้ ไอ้
ตัวนี้เปิดเรียกก็มูว่าแม่มันก็ได้เด้อ
ความแลกเปลี่ยนตัวนี้
ความแลกเปลี่ยน
ครับ
ไอ้มีไว้มันเปลี่ยนได้
ไปมีแม่มันใหญ่ๆครับ
แม่ใหญ่อ้วนมาเปลี่ยนได้
ผสมหยังก่อนตัวนี้
สมพ่อพันธุ์สมเก้าไก่
พ่อใบหลอดบ่
ใบหลอดครับ
ครับซื้อพ่อพันธุ์ซื้อพ่อก้าวไก่เนาะ
มีใบมีหลอด
ครับเอกสารครบ
จากไรล่ะคุณมือนี่
ครับ
พ่อพันธุ์ตัวนี้
ผมยังบ่ทันเห็นจักเทื่ออยู่ของพ่อก้าวไก่
เบิ่งอยู่ เบิ่งอยู่บ่
ครับครับเอามาเบิ่งแหน่ โอ
งาม้
พี่น้องเอ้ยนี่เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นแล้วเอาจับพี่ออกเลยครับ
ต้องกล้ามปู กล้ามปู
พ่อพันธุ์ตัวใหม่เพิ่นเจ้าก้าวไกลครับมิสเตอร์ SR 026ฟาร์มดังของก้ามปูฟาร์มนั่นพี่น้องไอ้ของสติงเล่เพิ่นตัวนี้ครับ นี่ใส่แม่นี่ไปเนาะ
แม่นครับ
ครับวันที่ผสม
25 ตุลา
25 ตุลาปี 66เนาะครับเนาะ นี่พี่น้องใบหลอดครับ ครบก้าวไกลของ ก้ามปูฟาร์ม
ปูฟาร์มบ้านบุญ
เอกสารครบครับ ฟาร์มดังครับก้ามปูก็ได้
เห็นนั่นก้าวไก่ว่าซั่น
ครับ
ได้ว่าซั่น
ครับ นี่ผมก็เพิ่งเห็นครับหน้าตา
แต่ว่าคนรู้จักหลายอยู่
ครับเริ่มดังแล้วเนาะ
ว่าก้าวไก่เขารู้จักก่อนจริงๆนะ
ครับ เปิดเท่าไหร่ก็ครับแม่นี่
เปิดไป35,000
35
ได้2 เดือนกว่าแล้ว
เราได้กระจำไป
อยากมีแม่มันเอามาเปลี่ยนก็ได้
มันเปลี่ยนได้ครับเปิด
ครับผมครับ ฮะ
คุยกันได้
เบิดแล้วบ่ครับตัวนี้
มันหลับเสื้อหางถึงว่าจะบ่ใช่ก็ได้ ห้องละ19
อ่ะเบอร์โทรครับผม
081
081
055
055
9630
9630ห้อยไม้นะครับเนาะอ๋อขอบคุณหลายๆครับผมอ๋อมีพี่น้องมาถามง้อเพิ่นอยู่ไปคุยกับพี่น้องนะครับผม
15นะ15นะซื้อได้15นะ
ผู้ใดหาโคมลูกตัวแม่อยู่ของห้อยกุ้งเนาะครับเนาะ
จ้า
ลูกตัวเมียลูกที่ใดเพิ่นครับห้อยกุ้งตัวนี้ ลูกที่สามได้ยักเดือนนะครับเนาะ
ได้2 เดือนกว่าค่ะ
ประมาณ2 เดือนกว่า
จ้าวันที่16จังสิเต็ม3 เดือน
อ๋อเครื่องดำน้อยๆนี่ แม่เครื่องดำหรือเครื่องอมเนาะ
เครื่องอมจ้า
เครื่องอมเนาะ
ค่ะ
สูงสิประมาณ140อยู่ครับแม่
จ้า
ท้องว่างบ่ครับแม่ตอนนี้
ค่ะท้องว่าง
ลูกก็ถือว่ายังน้อยอยู่พี่น้อง ใหญ่เลิกครับแม่เพิ่น
ลูกเพิ่น CY133ค่ะมีใบเกิดค่ะ
โอ้ตัวนี้เป็นลูก CY133 นะครับเนาะ
จ้ามีใบ
มีใบมีหลอดครบเอกสารครบครับ ผู้ใดอยากได้ลูก CY133 ครับก็ไปเห็นแม่พันธุ์แม่บอก ลูกที่สามเพิ่น แม่ท้องว่างตอนนี้เอาไปซ้อมอำ
จ้าแม่ท้องว่าง
แดงเม็ดข้าวเปลือกครับ โคมลูกตัวเมีย เปิดอยู่เท่าไหร่ครับกุ้ง
เปิดไว้36,000 บาท
36
ค่ะ
ผู้ใดต่อได้นะครับเนาะ
ผู้ใดต่อได้ค่ะ
มีคมเดียว
มีคมเดียวค่ะ
อ่ะเบอร์โทรครับผม
063
063
662
662
2475
2475
ค่ะ
ห้อยกุ้งสว่างแดนดินเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ไปหาข้าวดาวห้องใดปีนี้
ปีนี้บ่ค่ะอยู่บ้านค่ะบ่ได้ไปไสลูกชายกับลูกไผ่ขึ้นมาหามาเล่น
ครับ โอ
ก็เลยบ่ได้ไปไส
้ ครับครับ
จ้า
เอาโชคดีปีใหม่ครับผม
ค่ะ สวัสดี
ครับผม
สวัสดีครับ
ยังรอเลยครับพี่น้องเปิดศักราชปี67มาสนามโคกเจริญ
ครับ
<coughs> จัดยังมาก่อนมื้อนี้ ของแปลก
ควายมาครับมื้อนี้
ของแปลกมูล่าวะติ
ครับ
ใส่นี่บ่
แม่นครับมันเป็นแม่ลูกเลยครับเด้อ
โคมลูกตัวผู้หรือตัวแม่นี่
ตัวเมียครับ
ลูกตัวเมีย
ครับ
นี่สายมูล่าครับพี่น้อง <coughs> หัวโหนกๆเขาสีงอๆนี่แหละมูล่าเอกลักษณ์เพิ่น ขน หนาๆดำๆสูงเท่าไหร่ครับแม่ตอนนี้
135ครับ
135ตกน้ำเลี้ยงเนาะครับเนาะนี่
น้ำเลี้ยงฉีดยาให้แล้วเด้อครับข้าพเจ้าบำรุง
ฉีดยาให้แล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง
มันกล้วยนาแรงครับ
เจ้าของ คือสิแม่นเลี้ยงแล้วแต่วาสนาครับพี่น้องบางเฮ็บเต็มอยู่แต่ว่าห้อยดาวฉีดยาไทยพยาธิฉีดยาบำรุงให้เรียบร้อยแล้ว อ่ะลูกตัวแม่ ได้ยักเดือนละลูกตัวแม่เพิ่นนี่
ได้เดือนนี่แหละครับ
ประมาณเดือน
ไป
เปิดเท่าไรละมูละ
เปิดไว้35,000ครับ
35ผู้ใดต่อได้เนาะ
ครับผม
อ่ะแล้วก็อันใดอีกละ
ต่อไปหันกับแม่
ของแท้ครับพี่น้องอันนี้เกือก ขี้ตม มายังอกโลกอยู่นี่ยังบ่ทันได้อาบน้ำให้ โคมบ่ครับนี่
เป็น
มันโค
ควายแยกลูก
โอ้ ทั้งคุณลูกตัวนั่นเนาะผมลูกกระหลง
แม่นครับ
ตัวนี้เป็นยังไงครับท้องว่างหรือมัน
มันกับวันนี้มันเป็นควายฝูงว่าผมโยกมากนะครับ
ครับ พี่น้องก็ไปรุ่นเอา
สูง138นะ
ถ้ามีลูกสิวางลูกสองหรือลูกสามเนาะตัวนี้เนาะลูกสามเนาะ สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
138
138สูงดีครับเกือบ140
แต่เก่าก็เป็นกล้วยหลักเกือบหลักแสน
ครับ อาบน้ำอาบในคัดสีสวีวันให้นี่เปลี่ยน นั่นต่างตาโลดเด้ครับนี่ตัวนี้ เพิ่นเดิมๆอยู่เพิ่น เกลือขี้ตมมา อาจจะบ่เห็นท้ายปานใดครับ มันควายมันเนี่ยเปิดเท่าใดล่ะอันแม่ใหญ่นี่
เปิดไป33,000ครับ
33เนาะ ก็คุยได้คือกัน <coughs> โอ้ยตกปีใหม่มาจักเป็นหยังเป็นหยัง
ตัวนี้แม่สาวครับ
อ่ะ ผู้ใดหาแม่นางแม่สาวอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ สูงเท่าใดล่ะตัวนี้
120กว่านี่
ประมาณ125ครับบวกลบ นะทางก็ยาวใส่ได้อยู่พี่น้องท้ายดีครับท้ายใหญ่ เท่าใดล่ะแม่นางตัวนี้
22,500 บาทครับ
22,500หัวใหญ่ดีครับเล็บงามครับตัวนี้22,500เนาะ แล้วก็ด้านท้าย โคมลูกโตใส่ละลูกเพิ่น ลูกเพิ่นตัวใด
ติดกันเลย
ลูกตัวนี้บ่
แม่นครับ
เอาบ่แม่นลูกตัวนั้นบ่หั่น
ตัวนั้นสิหางดอกคุณอยู่เทียบมัน
อยู่หุ่นบ่
แม่น
โอ้ย ผมก็หลง ลูกตัวนี้ลูกตัวผู้หรือตัวแม่นี่
ตัวเมียคือกัน
ลูกตัวเมียสิประมาณเดือนคือกันเนาะ
ครับผม
สูงก็สิประมาณ125บวกนี่แหละตัวนี้ก็ได้ หางก็ยาวดีจับดีอยู่ดอกพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ละ
27,500 บาท
27,500
ลูกแรก
ลูกแรกเนาะตัวนี้เนาะยังสดๆใหม่ๆอยู่พี่น้อง ห้อยดาวยกคอกมา เบิดแล้วบ่ละ
ยังตัวนั้นมูลาแท้พวกจำแท้มันเป็นหางดอกนะครับแล้วคนว่าเป็นอย่างคือหางดอกแล้วคนบ่ฮู้ หลายแท้มันกับว่าแท้มันเป็นหางดอก
ว่าจังไดก่อน
มูลาน่ะนะ
อ่ะเว้าสู่พี่น้องฟังอีกชัด
คือสายพันธุ์มูลาเนี่ยโดยตรงโดยกำเนิดมันจะเป็นหางดอกครับ
ๆครับ
ต้นกำเนิดคนคือว่าเป็นหางดอก คือกรรมพันธุ์ของมันครับสายพันธุ์ตัวนี้ มันกล้วยมาจากต่างประเทศแต่บ่แม่นกล้วยอยู่บ้านเฮา
ก็คล้ายๆชาโลเล่เนาะ
แม่นครับ ก็คือกัน
ถ้าเอามาผสมกับงัวไทยงัวหยังเนี่ยมันสิออกเป็นหางดอกหางขาว พี่น้องเขาอาจสิแปลกใจว่าเป็นหยังงัวคือหางดอกหางหยังแต่ไม่จริงงัวเขาติดเล่ติดหยังมา
คนศึกษาสายพันธุ์นี่สิฮู้ครับว่าต้นกำเนิดมันจะเป็นหางดอกทั้งหมดว่าตัวผู้ตัวเมียครับ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าว่าสายมูล่านี่คือหางดอกนี่คือของแท้
คือของแท้ครับ
บ่ได้แม่นตำหนิวันเถาะ
จำเขาเอิ้นอีกแบบ
ครับ
ครับผม
อ่ะเบิดแล้วเนาะครับเนาะ
ข้างหลังนี่ก็แม่น
อ๋อด้านหลังผมครับพี่น้อง
ไปดอกนามา
ไอ้ตัวนี้บ่ โคมลูกตัวผู้
ตัวผู้ครับ
อ่ะลูกผู้น้อย ลูกที่ใดเพิ่นลาตัวนี้
ลูกสามครับ
ลูกที่สาม แม่สูงเท่าไหร่30บ่ตัวนี้
โดยประมาณก็28 29ครับ
สิประมาณ127 28เนาะอ่ะเปิดเท่าใดล่ะโคมลูกตัวผู้
28,000 บาท
28อ่ะ แล้วก็ เป็นโคมคือกันบ่นี่ โคมลูกตัวผู้หรือตัวแม่อันนี้ ลูกตัวผู้ เปลือกขี้ตมอ้อมล้อมเหมือนกันแม่ก็ได้ตัวนี้ ตัวนี้สูงสิเกือบ130อยู่น่าจะได้อยู่พี่น้องตัวนี้ เลิกดีครับ ลูกที่ใดเพิ่นล่ะลูกตัวผู้ ลูกที่สามลูกตัวผู้ อะเบื้องด้านท้ายแม่เพิ่นก็ได้ หางยาว ท้ายใช้ได้อยู่พี่น้องตัวนี้ก็ได้ เปิดเท่าไดล่ะผม
28,500 บาท
28,500
สำหรับคนรุ่นใหม่ครับ
ครับ
พ่อเลี้ยงครับ
ไอ เป็นคอกเดียวกันเบิดอยู่บ่นี่หรือจังไดนี่
อันนี้บ่แม่นของผมนะครับ
บ่อันของเฮานี่ล่ะ
ยกคอกมา
ยกคอกมาเลย โอ้
มื้อนี้มีแต่ควายบ่ได้เอางัวมา
ครับผมแต่ควายนี่ก็บ่มีหม่องใส่แล้ว <laughs> อ่ะเบอร์โทรละ
061
061
6525
525
345
345ห้อยดาวนะครับเนาะ
ครับผม กับส่งฟรีคือเก่า
ครับ
150
150 กิโลเลยครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับห้อยดาว
ครับ
มาเบิ่งควายงามห้อยโลดครับพี่น้อง เป็นโคมบ่ครับน่ะ
ครับแม่ลูกนี่ครับนี่แม่กับม่านพร้อมนี่แต่ว่าผสมพื้นบ้านครับเนี่ย
อ่ะ โคมลูกตัวเมีย
ตัวเมียครับเนี่ย
โอ้ลูกก็เริ่มจะเป็นสาวเป็นนางแล้วครับเนี่ย
ครับ
แต่ลูกนี่สูงประมาณ120กว่า
ครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับตอนนี้
130บวกครับ
135น่าจะได้อยู่พี่น้อง
ครับ
ใหญ่เลิกครับใหญ่ยาว ไอ้ได้ยินว่าสมแล้ว
ครับผสมแล้วผสมตัวไว้เลยครับเด้อ
ได้โดนมาได้ครับสมตัวไว้
ได้3-4 เดือนแล้วล่ะครับเนี่ย
3-4 เดือน
ครับเบิ่งเลยครับเบิ่งเลย
เบิ่งหางเบิ่งท้ายครับพี่น้องหางยาวว่ามันหางงัวครับ ในท้องสิลูกที่ใดเนาะห้อย
ลูกที่สามครับเนี่ย
ลูกที่สามเนาะ
ครับ
เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับพี่น้อง
เบิ่งหน้าเบิ่งตาเลย
เล็บดีเนาะแข้งขาดี เปิดเท่าใดก็ครับคม
เปิดไปหา15ครับนี่
55
ครับ
จุดสองจุดสองได้สาม
สองแมนครับ
ต่อได้อีก
ต่อได้อีก
ครับผม
เล็กน้อย
ได้จักหน่อยเนาะ บ่ได้หลาย
ครับ
เอาเบอร์โทรครับผม
098
098
440
440
0821
0821
ครับ
ห้อยโลดดงเย็นเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม ฝากควายงามห้อยโลดครับพี่น้อง
ครับ
อัตลักษณ์ควายไทยครบครับแม่ลูกครับลูกตัวเมียฝากพี่น้องครับผม มาพบมาพ้อกันได้เด้อพี่น้องทุกวันเสาร์แล้วก็วันอังคารครับทั้งสนามโคกระบือโคกเจริญครับพี่น้องอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ